สมาคมผู้บริโภคจังหวัดขอนแก่นนะคะสำหรับบทบาทของสมาคมนะคะอันที่หนึ่งก็คือเป็นที่ปรึกษาค่ะเป็นเพื่อนของผู้บริโภคนะคะรับให้คำปรึกษาทุกเรื่องนะคะเมื่อผู้บริโภคได้รับทุกข์ร้อนนะคะเราก็สามารถที่จะมาปรึกษาพวกเราได้นะคะ แล้วก็อันที่สองนะคะรับเรื่องร้องเรียนต่างๆที่ผู้บริโภคถูกละเมิดฟ้องคดีค่ะไกล่เกลี่ยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเสนอแนะเชิงนโยบายค่ะต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็เราก็ทำงานเชิงรุกก็คือให้ความรู้แก่ผู้บริโภคทั่วไปนะคะกลุ่มต่างๆโดยอาจจะจัดอบรมหรือว่าให้ความรู้ผ่านสื่อต่างๆค่ะหรือให้ผู้ที่ถูกละเมิดนะคะผู้เสียหายนะคะมาเป็นทีมนะคะที่จะทำงานร่วมกันนะคะค่ะ ถ้าท่านผู้บริโภคนะคะพบปัญหา นะคะสามารถที่จะร้องเรียนผ่าน 1502 วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะหรือจะผ่านสมาคมผู้บริโภคก็ได้นะคะเรื่องที่ร้องเรียนที่มากที่สุดก็คือเรื่องการซื้อสินค้าหรือบริการค่ะจะเล่าให้ฟังนี่คือเรื่องผ่าตัดเต้านมเพื่อเสริมหน้าอก นะคะก็เป็นปัญหาเกิดขึ้นก็คือกรณีที่เป็นหน้าอกอักเสบแล้วก็มีหนองออกมา แล้วทำให้เขาไม่สามารถที่จะออกไปไหนมาไหนได้ถึงเป็นปีหนึ่งก็เสียรายได้เยอะเลยนะคะอยากได้ค่าชดเชยเนี่ยประมาณ 3-4 แสนเราก็มีการไกล่เกลี่ยกันนะคะก็เลยมีขณะนี้กำลังฟ้องคดีอยู่ค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นเคสที่ ค่อนข้างจะสำคัญมากเป็นการรับบริการทางการแพทย์แล้วไม่ได้รับการบริการตามมาตรฐานของการแพทย์ค่ะในฐานะสมาคมผู้บริโภคนะคะเมื่อมีผู้มาร้องเรียน มีการสอบถามนะคะ รายละเอียดเป็นยังไงบ้างแต่เราก็จะไม่ได้เชื่อทั้งหมดนะคะเราก็ต้องมีการสอบถามฝ่ายตรงข้ามเนาะหรือผู้ประกอบการนะคะที่ทำให้เกิดความเสียหายย้ำว่าเราช่วยเฉพาะคดีของผู้บริโภคนะอันที่หนึ่งก็คือผู้ที่ซื้อสินค้าหรือบริการ นะคะอันที่สองก็คือผู้ที่ใช้สินค้าหรือบริการถึงแม้ว่าจะใช้ฟรีนะคะอย่างเช่นได้รับแจกมาอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดความเสียหายก็สามารถที่จะเป็นคดีผู้บริโภคได้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือผู้ชักชวนโฆษณาชักชวนนะคะอันนั้นก็ถือว่าเป็นผู้บริโภคด้วยคดีที่เป็นคดีผู้บริโภคนะคะแล้วเขาต้องการได้ทนายเรามีทนายให้ฟรีด้วย สำหรับเรื่องซื้อสินค้าออนไลน์แล้วได้ไม่ตรงปกหรือว่าไม่ได้ของความสำคัญอยู่ที่ผู้บริโภคค่ะผู้บริโภคเนี่ยจำเป็นจะต้องรู้เท่าทันไม่ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อ นี้วิธีการสังเกตเพจทำได้โดยดูว่าเพจนั้นนะตั้งมานานแค่ไหนอันที่สองนี่คือมีคนมาติดตามมากน้อยแค่ไหน อันที่3ก็คือมีการใช้งานต่อเนื่องแค่ไหนถ้าเข้าไปดูรีวิวเนาะมีคนมากดโกรธไหมสำหรับเรื่องการรณรงค์นะคะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่า ถ้าผู้บริโภคเนี่ยตระหนัก นะคะทำให้รู้เท่าทันว่ามีคนที่กำลังจ้องเราอยู่นะคะจ้องที่จะเอาเปรียบเรานะคะทางสมาคมก็ได้ไปร่วมกับศูนย์ต่อต้านข่าวลวงค่ะนะคะของจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นศูนย์ที่ มีการเผยแพร่เรื่องข่าวลวงต่างๆดีมากสำหรับคนขอนแก่นแล้วก็คนทั่วๆไปด้วยนะคะสามารถเข้าไปใช้บริการได้ สมาคมผู้บริโภคก็อยากฝาก ตัดสินใจทำอะไรไปเราต้องตั้งสติไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนนะคะ ไม่รับสายคนแปลกหน้านะคะอาจจะใช้ Who's Call ค่ะเป็นแอปพลิเคชันที่จะเตือนเราว่ามิจฉาชีพเนี่ยโทรเข้ามาหรือว่า คนที่เรารู้จักโทรเข้ามานะคะซึ่งเป็นตัวที่ช่วยกรองคนที่เราจะรับสาย แล้วก็ห้ามบอกข้อมูลส่วนตัวแล้วก็เปิดก่อนจ่ายจะได้ของตรงปกค่ะไม่ถูกจกตา
ครับบทบาทของสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับก็จะทำหน้าที่ในการคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิผู้บริโภคแล้วก็เสนอแนะ ทางนโยบายต่อคณะรัฐมนตรีหรือว่าหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองผู้บริโภครวมถึงเอกชนด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของการติดตามตรวจสอบเฝ้าระวังสินค้าซึ่งสภานี่สามารถที่จะเปิดเผย รายชื่อสินค้ารายชื่อผู้ประกอบการได้นะครับอันนี้คือความต่างจากสคบนะครับนะฮะแล้วก็ การรายงานการกระทำที่มีผลกระทบต่อผู้บริโภคนะฮะรายงานไปถึงหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องเพื่อให้มีมาตรการในการคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิผู้บริโภคนะครับ แล้วก็เรื่องของการสนับสนุนการรวมตัวของผู้บริโภคในจังหวัดหรือว่าในระดับภาคสนับสนุนความเข้มแข็งขององค์กรผู้บริโภคในระดับจังหวัดแล้วก็ระดับภูมิภาคด้วยนะครับเรื่องของการสนับสนุนการศึกษาวิจัยนะฮะที่เป็นประโยชน์กับผู้บริโภค เรื่องของการดำเนินคดีนะฮะช่วยเหลือกับองค์กรผู้บริโภคฟ้องร้องคดี เรื่องของการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารพวกนี้แหละครับก็เป็นบทบาทของสภา นะครับทีนี้ตัวสภาที่ส่วนกลางเขาจะรวบรวม Facebook ทั้งหมดที่ มีการหลอกลวงผู้บริโภคนี่ส่งไปให้ ETDA ก็คือ ETDA นี่ก็จะเป็นหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ในการแจ้งปิดเพจ Facebook สภาเราก็มีสายด่วนนะครับรับเรื่องร้องเรียนก็1502นะครับ